จากสภาพความเป็นอยู่ในสังคมปัจจุบันที่ทุกคนกินอาหารตามใจปาก ใช้เครื่องอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน ขาดการออกกำลังกายจนเป็นโรคอ้วนมากขึ้น กรมอนามัยโดยศูนย์อนามัยที่ 3 ชลบุรี จึงได้ตั้งโครงการคลินิกคนไทยไร้พุงขึ้น โดยมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และการเคลื่อนไหวออกแรง เพื่อให้น้ำหนักตัวได้มาตรฐาน และรูปร่างได้สัดส่วน ซึ่งผู้รับบริการสามารถใช้บริการได้ที่ศูนย์อนามัยที่ 3 ชลบุรี หรือเพียงแค่รวมกลุ่มกันให้ได้ 6-8 คน จะมีทีมเจ้าหน้าที่ให้บริการถึงที่ทำงาน ทั้งนี้ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาได้ผลเป็นที่น่าพอใจ สามารถลดน้ำหนักได้จริงสูงสุด 10 กิโลกรัมในเวลา 3 เดือน
เรายึดหลัก 3 อ คืออาหารออกกำลังกายและการควบคุมอารมณ์เพื่อพิชิตอ้วนพิชิตพุงเย้
กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี